สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมาคือผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Ink Link
Have you any idea why?
Ink Link ครับ เป็นเกมแนว wording เรียกว่าอะไรดี เป็น abstract wording นะครับ ที่เราจะต้องพยายามทายคำใบ้คำประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราจะชนะเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ โดยที่เราต้องพยายามใบ้ให้คนอื่นทายให้ได้เยอะที่สุดครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทายคนอื่นให้เยอะที่สุดด้วยครับ ใครทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุดคนนั้นชนะไป แต่เกมนี้เนี่ยแฝงไปด้วยความ abstract และต้องใช้จินตนาการขั้นสูงเลยนะ คือหน้ากล่องเนี่ยก็สื่อได้อย่าง รู้สึกสื่อได้ดีมากเลยนะครับผม เกมนี้จะเป็นยังไงน่าสนุกขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก มาดูกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเริ่มมานะครับ แต่ละคนก็จะได้ clue card คนละอันนะครับ หรือจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า teacher card ก็ได้ไม่ใช่นะครับ clue ก็คือเบาะแสนั่นเองนะครับ โดยที่ clue card เนี่ยเราจะต้องห้ามให้คนอื่นเห็น เราจะต้องดูคนเดียวเท่านั้นนะครับ มันมีอะไรบ้างมันก็จะมีคำต่างๆไม่ว่าจะเป็น year house system example interest community นะครับ ก็เป็นคำที่ไม่ได้ยากเลยนะครับผม <coughs> ที่หลายๆคนก็น่าจะสะกดได้กันนะ แล้วก็แต่ละคำก็จะมีแต้มนะครับของมันนะครับอย่างเช่นหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มตามลำดับนะครับ อันนี้ยากสุดไง ถ้าเราสามารถใบ้คำนี้ได้เราได้สามแต้มนะ คนที่ทายได้ก็ได้สามแต้มเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นสองแต้ม ส่วนนี้จะเป็นหนึ่งแต้มนะครับผมคำเนี่ยจะมีให้หมดหกคำครับ แต่เรามีเวลาแค่สาม turn เท่านั้นในการใบ้คำนะครับ ก็คือการใบ้ turn เดียวถ้าเราใบ้ได้ถึงสองหรือสามคำเลยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มมาได้การ์ด ink การ์ดหมึกนะครับผม คนละ แปดใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วเดี๋ยวในแต่ละรอบเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกคนละหนึ่งใบไปเรื่อยๆด้วย โดยที่ เล่นกันสามรอบนะครับสามรอบจบเกมนะครับ เสร็จแล้วครับใน phase นี้แต่ละคนเนี่ยก็ต้องพยายามใบ้โดยการใช้พวกนี้นะครับ พวกนี้บางอันก็จะเป็นตัวอักษรให้เลยนะครับ บางอันก็จะเป็นแค่ขีดขีดเขียนเขียนงงๆนะครับ อันนี้โอ้ผมได้ตัวอักษรมาเลยว่ะนะครับ การใช้การ์ดพวกนี้ใช้ยังไงก็ได้อ่าใช้ยังไงก็ได้ จะวางยังไงก็ได้ครับอ่าจากคำว่าวางก็ได้คือไม่ต้องเรียงอะไรจะวางเก๋ๆวางตะแคงเอาอันนี้ให้กลายเป็นตัว V ก็ได้นะนี่เป็นตัว L อะไรเงี้ย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูดีกว่าว่าในนี้ผมจะใบ้ได้เท่าไหร่กันเชียวนะครับผมขอใบ้ให้แบบ ให้มันได้สักเหมือนตัว Y ใช่ไหมเราไม่มีตัว Y ทำงี้ก็ได้เห็นไหมกลายเป็นตัว Y แล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก่อนเอา year เอาง่ายๆอันนี้อ่ะ year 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 เนี่ย E นี่ตัว E เห็นไหมนี่กลายเป็นตัว E แล้วนะ R Y E A ในเฟสนี้ไม่มีจับเวลานะเต็มที่ตามจินตนาการนะครับเมื่อทุกคนเสร็จเร็วค่อยว่ากันแต่ผมขอจะกลางผมว่า Y E A R ทำไงดี R R ทำไงดีเนี่ย เอ้ยได้อยู่ R เป็นไงเห็นไหม เนี่ยคือได้หนึ่งแต้มเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราต้องใบ้มากกว่าหนึ่งคำว่ะถ้าเกิดว่าผมอยากจะใบ้ house ไปด้วยใน year เนี่ยมันทำได้ป่าวะโคตรยาก <laughs> system ล่ะ system S Y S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  นี่ S นะ S อ่ะอันนี้ S ไม่ได้ อ่ะผมอาจจะเอาแค่นี้ครับอ่าไอ้พวกนี้จะวางคว่ำกันก็ได้แต่ผมวางอย่างนี้แล้วกันนะครับผมอาจจะเอาแค่นี้นะครับผมอ่าเมื่อทุกคนวางเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะทายครับเกมนี้เล่นได้หลายคนนะกี่คนวะหน้ากล่องหน้ากล่องเดี๋ยวผมดูกันนะผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นได้กี่คนแต่ผมไม่เคยนับเลยเพราะเล่นได้หลายคนมากมันเล่นได้ถึงหกคนโอเคนะครับการ์ดน่าจะพอแค่หกคนแล้วเราจะทายคนทางซ้ายของเราคนทางขวาของเรานะครับผมโดยที่ เราสามารถทายได้มากกว่าหนึ่งคำนะอ่าแต่ว่าทุกอันที่เราทายผิดอ่ะเราก็จะไม่ได้แต้มนะครับแล้วเรามีโควต้าในการทายแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นนะครับในสามรอบเนี่ย แล้วก็ถ้าเต็มแล้วก็ทำอะไรอีกไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเกมนี้แนะนำว่าให้ใช้ปากกาเพราะเราจะลบไม่ได้นะครับอ่าแก้ไม่ได้ถ้าผิดแล้วก็คือผิดเลยไม่ใช่แบบค่อยมาแก้ทีหลังนะครับอ่าเนี่ยเราก็จะเขียนไปเราอาจเขาอาจจะใบ้ไว้แบบให้มันกำกวมที่ดูได้สองคำแต่ผมอาจจะทายไปสามเลยก็ได้กันผิดอะไรเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็ทายฝั่งขวานะครับพอทายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะถึงตาต่อไปครับทุกคนก็จะได้รับแจกการ์ดเพิ่มอีกคนละใบแล้วก็ทำการใบ <laughs> ขอขอเคลียร์ขอเคลียร์เหมือนถ้าเราเห็นว่าทุกคนทายคำนี้ไปแล้วใช่ไหม แต่เราจะไม่เห็นเพื่อนนะว่าเพื่อนทายถูกหรือเปล่านะเราไม่รู้เราสามารถย้ำคำเดิมได้แต่ว่าไม่เอาเราเอาคำใหม่ดีกว่าอ่าอยากได้แต้มเยอะ <coughs> example interest เนี่ยได้นะหรือ community ได้เลยวะมีตัว M นะมีตัว M มีตัว C โอ้โหนี่เลย C O M U U U commu commu เนี่ยเห็นไหมเราสามารถคว่ำได้ว่าเป็น commu แล้ว commu ใช่ไหม commu ตัว N ตัว N N โอ้โห คอมูนิอ่าคอมูนิคอมูนิคอมูนิให้เขาไปไปไอ้นี่เองนะครับ ให้เขาไป อันนี้ต่อไว้ให้รู้ว่ามันมีต่อนะอ่าเราต่อไว้รู้ว่ามีต่อนะแต่เราห้ามพูดนะเราห้ามพูดเลยเลยนะครับให้คนอื่นเขา <laughs> ให้เขาเดาเองนะครับเนี่ยมี commu นี้แล้วก็มีต่อนะนะครับ นี่นี่ให้ให้มันตัวเป็น N หน่อยอ่าไงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับแต่ละคนก็จะทายคนทางซ้ายทางขวานะครับคนทางขวาผมมันอาจจะเขียนสองทีเลยแหละอาจจะเขียนว่า community communication อะไรประมาณนี้นะครับอ่าเขียนสองอันไปเลยคือกันถูกเพราะผิดมันก็ไม่โดนหักแต้มนะครับโดนหักปะวะขอดูมันตรงนี้เลย <coughs> ไม่โดนไม่โดนผิดก็แค่กาผิดนะครับผมแต่ว่าเรามีโควต้าได้แค่เจ็ดอันไงเพราะนั้นใช้ไปสองไม่เป็นไรอยู่แล้วมันเล่นแค่สามรอบนี่นี่คือรอบที่สองนะแล้ว community communication อะไรเงี้ยก็เขียนไปนะครับผมและถ้าผมก็หวังว่าให้คนทางซ้ายคนทางขวาผมเนี่ยถูกคำนี้บ้างนะครับเพื่อผมจะได้สามแต้มเลยทีเดียวนะซึ่งนี้ความไว้ข้างหน้าแล้วนะแล้วก็จบครับพอทุกคนทำเสร็จหมดแล้วทายคนทางซ้ายทางขวาเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะแจกวันนี้ให้อีกคนละหนึ่งใบนะครับเป็นรอบที่สามเนี่ยเราก็ทำเงี้ยแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายครับแล้วก็มาดูว่าสุดท้ายเนี่ยใครมีแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะแต้มมาจากไหนบ้างก็คืออ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูข้อมือน่าจะง่ายกว่าเห็นไหมก็คือดูว่าเราทายของใครถูกว่าอันดูนี้ง่ายสุดนะครับเนี่ย head อันนี้มี head ไหมถ้ามีอ่าหนึ่งแต้มต่อไป right ฝั่งนี้มี right ไหมไม่มีครับอ่าเพราะเป็น night <laughs> ก็ไม่ได้แต้มไป attention มีครับแล้วเป็นตัวสามแต้มนะแล้วก็ attendant อ่าเหมือนที่ผมทำเห็นไหมถ้าเกิดว่าเจออะไรกำกวมก็ทายมันไปสองอันเลยนะครับเผื่อถูกเพราะยังไงมันไม่ไม่เสียแต้มเพราะยังเนี่ยเหลือโควต้าต้องสาวใครจะเขียนให้เต็มๆเนี่ยคุ้ม <coughs> โทษทีครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง Office นะครับอ่า Office มีหรือไม่ได้หนึ่งแต้ม Officer ไม่มีอันนี้คือเขียนเผื่อไว้ไงเหมือนกันแหละเหมือนที่ผมบอก Arena ไม่มี State Society Industry เนี่ยก็ได้แต้มพอได้แต้มสองฝั่งเสร็จปุ๊บมาดูของฝั่งทางซ้ายเห็นไหมฝั่งซ้ายนี้เขาทายเราได้เจ็ดแต้มเราก็ได้เจ็ดแต้มจากเขาด้วยอันนี้ก็ทายเราได้ทั้งหมดหกแต้มได้หกแต้มจากเขาด้วยเอาหมดเนี้ยรวมกันก็จะเป็นยี่สิบสองแต้มนะนี่คือวิธีการนับแต้มเกมนี้ <coughs> เดี๋ยวดูการใบ้แบบล้ำๆนี่ว่ะที่คู่มือมันให้มาคือแบบมันต้องดวงและฟลุกมากคืนนี้เห็นไหม word list มีตามนี้ครับแต่ว่าเขาสามารถใบ้คำว่า life กับคำว่า point เนี่ยภายในคำใบ้เดียวเลยนะโคตรโหดเลยนี่เขาได้ตามนี้แต่เขามาวางอย่างนี้ครับเห็นไหม L I F E life P O I N T point อ่านี่เป็นตัว N ไง N เล็กถูกไหมเออแม่งเหลือล้ำว่ะแล้วก็อันนี้คือให้เดาเองซึ่ง P O I N อ่ะอันสุดท้ายก็ต้องเป็น point อยู่แล้วใช่ไหมหรือไม่รู้เหมือนกัน police เหรอไม่รู้ก็เขียนมันเขียนเผื่อได้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครสักคนตอบเราถูกเนี่ยเราก็ได้แต้มนะซึ่งกลายเป็นว่าในตาเดียวเราสามารถทำได้ทั้งสองคำเลยผม policy ก็ได้หรือเปล่าเนี่ย po ไม่มี L I เนี่ย policy โอ้โหล้ำจัดนะครับผมอ่าแต่ว่าคนที่ดูคำใบ้เนี้ยจะล้ำพอที่จะคิดถึงได้ไหมว่ามันสามารถที่จะตอบได้ถึงสามคำเลยภายในครั้งเดียวนะครับอ่าแล้วก็นี่ก็คือ clue card ที่ให้มานะครับก็เยอะมากๆเลยนะครับส่วนมาดู ink card นิดนึงเนี่ยมันก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวอักษรครับแต่มันมีบางอันที่ไม่ใช่ตัวอักษรเลยเป็นแบบภาษาเอเลี่ยนเหมือนเนี้ยจะเป็น U หรือเปล่าหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจหรืออันนี้ F ใช่ไหม <coughs> มีมีมีผมจำได้ว่ามันจะมีแบบเป็นขีดงงๆเลยอันนี้ G ตัว I นี่ใช้ยากเลยนะ <laughs> อ่าเนี่ยตัว S แต่ S กับไม่ S มันดูแบบเป็นแบบตะแคงงงๆใช่ไหมนะครับตัว R ตัว A ตัว U แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวอักษรนะ อยู่ไหนวะ หรือผมจำผิดวะ ไม่มีขีดงงๆใช่ไหมตัวอักษรมันเลย อ่าตัวอักษรมันเลยครับ ผมจำผิดเองครับ ขอโทษทีนะครับ นี่คือทั้งหมดเอามีว่ะนี่ไงประมาณนี้ เนี่ยตัวอะไรเห็นไหมแต่เราจะเอามาใช้มันยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่เราแหละก็ขึ้นอยู่กับเราเรียงหรือว่าจะให้เอาอะไรทับอะไรวางตะแคงนู่นนั่นแล้วก็ทำให้คนข้างๆเลยสามารถมองออกได้นะครับอ่ะนี่คือ Inkling นะครับ เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับ Inkling
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บพร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Inkling นะครับผมก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นสายเกมใบ้คำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมก็เลยไม่พลาดที่จะมาเล่นให้ดูกันนะครับไม่ได้เล่นดูกันเอามารีวิวนะครับแต่ต้องขอบคุณเจ้าของเกมด้วยนะครับนั่นคือคุณนัทนั่นเองนะครับที่เป็นลูกค้าประจำของร้านผมนั่นเองนะครับก็เอามาฝากไว้แล้วก็ได้เล่นด้วยกัน แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นแล้วก็อยากเล่นอีกนะครับนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะนะครับ Inkling ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรียกว่าแหวกแนวมากสำหรับเกมใบ้คำหลาย ๆ เกมนะปกติแล้วการอ่าผมอะเก็บเยอะไม่ว่าเป็น Letter Jam เอยอะไรนะ Decrypto Crosstalk Codename อะไรครับผมมีเกือบทั้งหมดเลยนะครับอะไรที่ที่มันฮิตๆนะครับในบรรดาเกมใบ้คำพวกนี้ หรือแม้แต่เกมใบ้คำนอกกระแสก็มีนะครับผมมีเกม Phantom Ink อะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนั้นยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเดี๋ยวจะหาเวลาเล่นนะครับผมแต่ว่าปกติแล้วเกมใบ้คำส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เล่นเป็นทีมใช่ไหมที่แต่ละคนก็มีทีมแล้วก็พยายามชนะอีกทีมหนึ่งแต่สำหรับใครที่ต้องการเกมใบ้คำที่ไม่ได้เล่นเป็นทีม หรือไม่ได้เล่นแบบ co-op แต่ว่าแข่งกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะ ซึ่ง category นี้ยังแทบไม่มีเลยเกมใบ้คำที่แบบตัวตัวแบบว่าเราเดี่ยวๆเลยก็มีมีไม่มีมีแต่ co-op ไม่มีไม่มีเลยอันนี้เดี่ยวๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถูกใจสาย competitive นะครับ แล้วก็สายใบ้คำอย่างผมด้วยนะครับผม แล้วก็การที่แบบว่าเฮ้ยเอาพวกนี้มาวางเรียงให้เป็น word ที่ดีที่สุดอ่าดีที่สุดแล้วก็หวังว่าคนข้างๆจะเดาได้ และในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเดาคนข้างๆด้วยเนี่ยก็เป็นคอนเซปที่เรียกว่าดีมากๆเลย ผมชอบมากรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็สนุกนะครับความแปลกใหม่ไม่ได้สนุกเสมอไปนะครับ แต่อันเนี้ยสนุกนะครับผมแต่ว่าข้อเสียนิดนึงคือผมรู้สึกว่าการเล่น สาม คนเนี่ยมันทำให้แต้มมันไม่ค่อยทิ้งห่างกันเพราะว่าเราก็เดาคนเนี้ยคนนี้ก็เดาไขว้กันเองอะไรเงี้ยนะครับผมทำให้แบบสุดท้ายแต้มออกมามันก็จะดูเท่าๆกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเกมนี้ควรเล่น สี่คนขึ้นไปนะครับห้าหกคนนี่สนุกเลยนะครับแล้วก็มันจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยกูอยากนั่งข้างคนนี้เพราะแม่งโอเคดีไอคนนี้แม่ง abstract ไปหน่อยกูดูไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับก็เฮฮาปาร์ตี้เป็นแนวเกมปาร์ตี้กันไปไม่ได้ซีเรียสมากแล้วก็เล่นเสร็จก็สามารถที่จะเล่นใหม่ได้นะครับเพราะว่าใช้เวลาเล่นในข้างกล่องเนี่ยมันเขียนอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะครับอาจจะเร็วกว่านั้นหรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับโดยเฉพาะตาท้ายๆเนี่ยโอ้โหเรียงกันแบบจริงจังมากก็ถ้าเกิดว่ากลัวว่าเกมจะนานก็หานาฬิกาทรายมาจับเวลาก็ได้นะครับผมแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันสนุกทั้งได้ทายและสนุกทั้งได้ใบ้ครับอ่ามันซึ่งมันก็หาได้น้อยจากเกมหลายๆเกมนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะ เกมเกมใบ้คำส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราก็สนุกรู้สึกสนุกตั้งแต่ที่โอเคเราใบ้คือเราจะคิดคำใบ้ยังไงดีให้มันรู้สึก make sense แล้วก็คนฟังเนี่ยรู้ว่ามันคือคำนี้รวมถึงการทายด้วยที่เราได้คำใบ้มาเอ๊ะมันคืออะไรดีน่าอะไรเงี้ยพวกเหมือนพวก Codename พวก cross talk Decrypto อะไรพวกเนี้ยนะครับคือมันก็นี่คือเสน่ห์ของเกมใบ้คำนะครับแต่เกมนี้เนี่ยการใบ้ของมันเนี่ยมันไม่เหมือนใครเลยครับมันไม่ใช่แค่เราต้องใบ้เป็นคำนี้ในรูปแบบอื่นและคนอื่นคิดให้ได้แต่มันเป็นการเรียงตัวอักษรให้เห็นเลยครับว่าเฮ้ยเราได้ resource มาตามเนี้ยเราจะเรียงไงให้มันให้เขารู้ให้ได้ว่าเราต้องการให้เขาตอบคำนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นเกมบริหาร resource อะบริหารสิ่งที่เราได้มาอย่าเรียกบริหาร resource เรียกว่า เรามีสิ่งที่ได้มันดวงแหละว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะครับมันอาจจะตรงเป๊ะหรืออาจจะไม่ตรงแต่ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเรียงไงให้คนอื่นเนี่ยรู้ให้ได้ซึ่งจุดนี้สนุกครับแล้วก็การทายเนี่ยก็สนุกเช่นเดียวกันนะครับผมพอการใบ้มัน abstract ในการทายมันก็ challenge นะครับผมอ่าแต่อย่างที่บอกว่าเกมนี้ก็คือเล่นคนน้อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแล้วก็เล่นสองคนไม่ได้ซึ่งเกมใบ้คำหลายๆเกมก็เล่นสองคนไม่ได้อยู่แล้วนะครับสามคนก็ไม่ค่อยสนุกก็ต้องสี่คนขึ้นไปนะครับแล้วก็รวมถึงการวางอะไรพวกนี้ก็จะมีเรื่องของ downtime ที่สูงด้วยนะครับเพราะว่าเอาจริงตอนเล่น เล่นกันแรกๆนะครับเล่นกับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยก็จะแค่พยายามที่จะเรียงให้แบบว่าโอเคมันได้คำเดียวก็พอเล่นสามรอบก็ให้ได้สามคำพอแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากชนะต้องให้ได้มากกว่านั้นครับอย่างที่คู่มือทำให้ดูอ่ะคือเรียงทีเดียวแล้วสามารถสามารถทายได้สามคำเลยซึ่งการทำอย่างนั้นได้แม่ง ยากแต่พอทำได้แม่งฟินมากนี่เป็นสิ่งที่เกมนี้มอบให้นะแต่ว่ามันก็มีน้อยคนอ่ะที่จะขยันทำอย่างนั้นได้และกว่าทำอย่างนั้นได้มันไม่ได้ใช้เวลานิดเดียวครับมันใช้เวลานานใช้ได้ก็ทำให้เกมนี้ downtime มันอาจจะสูงกว่าที่ควรจะเป็นอ่าอาจจะรอนานมากแค่นี้แหละแต่โหมึงยังคิดไม่เสร็จเลยเหรออะไรเงี้ยรอไปเลยครับเพราะว่ามันจะต้องรอเล่นพร้อมกันไงอ่าจบรอบแรกเริ่มรอบสองจบรอบสองเริ่มรอบสามพร้อมพร้อมกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้ครับ Inkling ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ดีครับต่อให้มันจะมีเรื่อง bug downtime อะไรนิดนึงเนาะหรือจังหวะที่แบบจั่วได้การ์ดไม่ตรงจริงก็เป็นเรื่องดวงตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันก็มีความสนุกอยู่ในนี้นะครับที่ไม่เหมือนใครเรียกว่าความสนุกที่ไม่เหมือนใครเลยดีกว่านะครับต่อให้จะเป็นเกม แนวใบ้คำที่มีอยู่เกลื่อนตลาดก็ตามนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมยังคงอยากเล่นอยู่นะครับผมอยากเล่นอีกอยากเล่นสักห้าหกคนนะแล้วสนุกดีเวลาเห็นคนอื่นใบ้อะไรแปลกๆเฮ้ยมันคิดได้ยังไงว่าไปอย่างเงี้ยหรือจังหวะที่เราคิดได้ก็รู้สึกว่า satisfy มากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับเกม Inkling นะครับถ้าชอบสนใจยังไงก็ลองไปดูร้านสปอนเซอร์ผมก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Mean Book หรือ Be Wish นั่นเองนะครับมีทั้ง Shopee แล้วก็ทาง Facebook สนัด สะดวกช่องทางไหนก็ทักไปช่องทางนั้นแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้